สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผม จะมาทำการ นะครับ เสียบข้างนะครับ หรือทำการ เปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ ฝรั่งจาก ต้นตอนะครับ ฝรั่ง กิมจูนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น เสียบ ยอดนะครับ เสียบข้างนะครับ ฝรั่ง พันธุ์อันนี้นะครับ หงเป่าซื่อหงเป่าซื่อ กับเพื่อนๆอันนี้นะครับ ผมเลือกมาแล้วนะฮะนี่ นะครับ กิ่งพันธุ์ นี่นะครับหงเป่าซื่อแล้วก็ นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หงจ้วนซือนะครับ ก็เลือกมาหลายกิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ ทำการ ตัดใบออกริดใบออกนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างก็ยอดพันนะครับ กรรไกรตัดกิ่งแล้วก็มีดนะครับ ไว้ฝานไว้เฉือน กิ่งพันนะครับ แล้วก็ ผ้าเทปพัน ต้นไม้นะครับพัน แล้วก็พาราฟิล์มนะครับ เอาไว้พันรอบอ กิ่งพันธุ์ดีของเรานะครับ เราเราจะทำการเปลี่ยน นะครับ ทำการเปลี่ยนยอดนะครับ จากต้นตอพวกนะฮะจากต้นตอนี่นะครับ กิมจูนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นนี่นะครับ เสียบเป็น หงเป่าซือแล้วก็ หงเจิ้นซือนะครับ ก่อนอื่นก็ช่วยกดติดตามและกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ริดใบออกนะครับ ทำการริดใบออกนะครับตรงนี้ นะครับ พยายามนะเพื่อนๆอย่าให้โดน พยายามอย่าให้โดนเนี่ยครับ ยอดที่มันจะแตกนะครับเวลาริดใบนะครับ เดี๋ยวมันจะ เสียหายใช้ไม่ได้เลยอ่านี่ก็จะเป็น เนี่ยแต่ละกิ่งที่ผมริดใบออกแล้ว สองกิ่งนี้เป็นหงโบซืออีกสองกิ่งนี้เป็นหงจ้วนซือ นะครับ เรามาพันพาราฟิล์มดูนะครับ ครับ พัน นะครับพาราฟิล์มนะครับเพื่อนๆม้วนไป มันยืดได้นะครับพาราฟิล์มนะฮะ พันไปนะครับ ครับ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ฮะเวลาอ่า มันแตกยอดอ่อน นะครับ เวลาแตกยอดอ่อนนะครับ ก็ สามารถทะลุออกมาได้เลยนะครับ ยอดนะครับ เราไม่ต้องใช้ ใช้ มีดหรือคัตเตอร์เนี่ยไปสะกิด สะกิดเปิดพลาสติกเพื่อให้ ออกมา แต่ถ้าเป็นใช้ พลาสติกเนี่ยผ้าพลาสติกเนี้ย พันนะครับ เราต้องสะกิดแผลช่วยเปิดนะครับ อันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาฝาน นะฮะ นี่ครับ นี่ครับเพื่อน นี่ฮะเป็นลิ่มนี่ฮะ นะครับ นี่ครับหนึ่งยอดเสร็จแล้ว นะครับ เมื่อพันพาราฟิล์มยอดพันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฝานแล้วก็เป็นทำริมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ ต้นตอที่เราจะทำการเสียบนะครับ เดี๋ยวไปชมเลยนะครับ วิธีเสียบนะครับ ว่าทำยังไงแล้วก็วิธี พันผ้าเทปนะครับ เพื่อ ป้องกันน้ำเข้านะครับ แต่หน้านี้หน้าแล้ง ดีหน่อยที่ฝน ไม่ชุกนะครับ ก็น้ำก็จะไม่เข้า นะครับ ไม่เข้าซอก หรือไม่เข้า ที่เราแผลนะครับมันเกิดความเน่านะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถ ต่อติดได้นะครับ เยื่อเจริญเนี่ยครับ นี่ครับ เยื่อเจริญนะครับเนี่ยขาวๆเนี่ยครับ ก็อันนี้พาราฟิล์มกันน้ำเข้ากันน้ำออกนะครับ แต่ยังไงยอดสามารถแทงออกได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเสียบเลยครับ
ขอรูปพูดอะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง